สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่กันที่หวยลาวนะครับวันที่ 9 เมษายนสูตรด้วยกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับวันที่ 7 บนออก 159 ล่าง 81 สูตรที่ให้ไว้เข้ามา 2 สูตรนะครับเป็นเด่นล่างนะครับ กับเด่นบนล่าง เด่นล่างเข้าเลข8นะครับ เด่นบนล่างเข้าเลข5กับเลข8ตัวนี้นะครับเลขเด่นของงวดก่อน เด่นล่างเข้าเลข8นะครับตัวเน้นนะครับสายวิ่งสายลูก เลข8มาหลัก10ล่างนะครับก็จะได้วิ่งล่างกันอยู่นะครับงวดนี้ เด่นบนล่างมา2เลขนะครับเป็นเลข5นะครับเลข5เข้าหลัก10บน กับเลข8นะครับเลข8เข้าหลัก10ล่าง ช่วงนี้ก็เทศกาลนะครับอาจจะมีเลื่อนไปบ้างนะครับ อย่างงวดนี้นะครับให้ไว้วันที่9ถ้าวันที่9งดนะครับ เราก็ใช้สูตรนี้นะครับในงวดถัดไป งวดล่าสุดที่จะออกกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติของวันที่ 9 เมษายนกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ เริ่มกันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เข้ามาด้วยกัน13งวด เด่นบนเลข2เลข8เลข9ต่อไปเด่นล่าง เด่นล่างสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามา1งวดที่ผ่านมานะครับสำหรับสูตรนี้ ก็เข้าเลข8นะครับหลัก10ล่างนะครับคำนวณมานะครับได้6 8 9เด่นล่างได้เลข2เลข4เลข5เด่นบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามา1งวดที่ผ่านมา งวดล่าสุดก็เข้ามาด้วยกัน2หลักนะครับ มีเลข5กับเลข8เด่นบนล่างนะเลข8เลข9เลข2สรุปนะครับเลขเด็ด เด่นบน2 8 9เด่นล่าง2 4 5เด่นบนล่าง8 9 2จะใช้เลข8นะครับจัดชุดวัดใจ2ตัวบนใช้เลข2จัดชุดวัดใจ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง สูตรใหม่นะครับเข้ามาด้วยกัน2งวดจากสถิติย้อนหลัง นำทั้ง5เลขนะครับมาบินจะเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้ เอาใหม่นะครับ นำทั้ง6เลขนะพูดผิดนะครับ นำทั้ง6เลขมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ขออภัยด้วยนะครับ ก็ได้2ตัวบนนะครับชุดนี้ครับ ชุดวัดใจนะครับ2ตัวบนเน้นไปที่เลข8นะครับ08 28 58 68 89ก็จะมี29ด้วยนะครับ กันเบิ้ลนะครับจะเป็น22 88 99ต่อไป2ตัวล่างนะครับ จุดวัดใจ2ตัวล่าง02 25 26 28 29 24แล้วก็45กันเบิ้ล22 44 55ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบน สูตรใหม่นะครับ เข้ามาด้วยกัน2งวดนะครับสูตรนี้จากสถิติย้อนหลัง หน่วยบนบวก10ล่างบวก0บวก1บวก1บวก3บวก1 นำทั้ง5เลขมาบินกันเป็น3ตัวนะครับไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ะทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ2 3 7 2 3 8 2 3 9 2 7 8 2 7 9 2 8 9 3 7 8 3 7 9 3 8 9แล้วก็7 8 9 10ชุดนะครับสำหรับ3ตัวโทน ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับเวลาพัฒนานะครับ9 เมษายน สูตรจากการคำนวณนะครับก็มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดนะครับ ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมี2แนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมี2ฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ